ดูสถานการณ์น้ำท่วมที่อำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมาเลยนะคะซึ่งเขาบอกว่าล่าสุดมีการขยายวงกว้างครอบคลุมไปทั้งหมดเนี่ย14 ตำบลจาก 16 ตำบล 60 หมู่บ้านเข้าขั้นวิกฤตหนักนะคุณผู้ชม ซึ่งต้องบอกว่าเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตสถานการณ์กันนะคะแต่ตอนนี้เนี่ยล่าสุดผู้สื่อข่าวของเราเกาะติดสถานการณ์อยู่ในพื้นที่เลยนะคะเพราะว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยน้ำเข้าท่วมพื้นที่เขตเศรษฐกิจนะคะติดตามสถานการณ์ล่าสุดจากคุณธินกรวีรพลศรีผู้สื่อข่าวของเรารายงานเข้ามาจากอำเภอปักธงชัยค่ะเชิญค่ะ
ครับตอนนี้ผมอยู่ถนนวุฒิประภัยเขตเทศบาลเมืองเมืองปักครับขวามือผมก็จะเป็นบ้านบ่อปลาครับซ้ายมือก็จะเป็นบ้าน เมืองปักข้ามคลองลำตะกุดที่เห็นอยู่ด้านหลังไกลๆครับก็จะเป็นหมู่บ้านเปี่ยมสุขครับ ย่านนี้นะครับมีน้ำหลากเข้าท่วมตั้งแต่ช่วง1 ทุ่มเมื่อวานนี้ครับตอนนี้ก็น้ำก็ยังคงเพิ่มระดับ อย่างช้าๆครับ น้ำจากเขื่อนลำพระเพลิงและจากอำเภอสูงเนินทยอยหลากเข้าท่วมในพื้นที่เศรษฐกิจของอำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมาตั้งแต่เมื่อช่วงเย็นวานนี้ครับโดยมี3คลองหลักรับน้ำได้แก่ลำตะกุดลำซอและห้วยหางโศกครับ แม่น้ำจะล้นตลิ่งแต่ก็ยังพอสามารถระบายน้ำได้ในขณะนี้ครับการที่น้ำท่วมเขตเศรษฐกิจหรือตัวอำเภอปักธงชัยก็ สร้างความโกลาหลครับผมหลายคนในไปทำงานสายแต่ทางหัวหน้างานก็ต่างเข้าใจในสถานการณ์ครับขณะที่ผู้ป่วยที่ต้องการรับการฟอกไตบางรายถึงกับต้องประสานเจ้าหน้าที่หารถมารับครับขณะที่ทางโรงเรียนหลายแห่งก็สั่งปิดเบื้องต้นวันนี้กับวันพรุ่งนี้ครับแต่หากสถานการณ์รุนแรงขึ้นก็จะพิจารณาขยายเวลาครับ ทางฝ่ายปกครองเตรียมโรงยิมของเทศบาลเมืองเมืองปากครับเป็นจุดอพยพหากน้ำท่วมสูงจนถึงขั้นวิกฤตเหมือนปี 53 ครับซึ่งด้านหน้าชมรมผู้สูงอายุเทศบาลเมืองเมืองปักได้บันทึกแสดงระดับน้ำสูงสุดไว้ เป็นวันนี้นะครับเมื่อปี 53 หรือ 10 ปีที่แล้วระดับน้ำสูงกว่าที่เป็นอยู่นี้ราว 1 เมตรครับ ชาวบ้านเปี่ยมสุขบางส่วนก็ยังเชื่อว่าปีนี้จะไม่หนักเท่าปี 53 ครับและไม่ถึงขั้นต้องอพยพ แม้บริเวณตำบลรอบนอกจะบอกว่ามีน้ำมากกว่าปี 53 ก็ตามเพราะมั่นใจว่าการมีการบริหารจัดการที่ดีกว่าครับขณะนี้การมาของมวลน้ำก็มาอย่างช้าๆครับ นายวิเชียรจันทโนไทยผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาก็เดินทางมาอำนวยการแก้ปัญหาและให้กำลังใจชาวปักธงชัยด้วยตัวเองครับของแจ้งเตือนให้ชาวบ้านยกของขึ้นที่สูงรองรับปริมาณน้ำที่คาดว่าจะเพิ่มสูงขึ้นในช่วงบ่ายขณะนี้ตามลำคลองต่างๆก็ยังสามารถระบายน้ำได้ครับไปฟังเสียงพ่อเมืองโคราชแล้วก็ชาวปักธงชัยกันครับ
แล้วก็คิดว่ามัน จะมากกว่านี้อีกนะฮะเพราะฉะนั้นก็เลยตอนนี้ก็เลยต้อง มาดูคือเราแจ้งเตือนมาตลอดนะฮะก็มาดูตอนนี้ผมคิดว่า พี่น้อง บางส่วนก็อาจจะต้องลำบากอีกสักวันสองวันเพราะปริมาณน้ำยังมาอีกนะยังมาอีกวันนี้คาดว่าช่วงเที่ยงช่วงบ่ายเนี่ยอาจจะเพิ่มขึ้นอีกครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวตอนนี้เรากำลังเร่งในการดูแลพี่น้องประชาชนขนย้ายต่างๆ
เตรียมแล้วครับ เตรียมแล้วครับ ก็ของก็เอาขึ้นบนไว้หมดแล้วครับ ถ้าจวนตัวเองจริงก็ต้องทิ้งบ้าน ก็ไปอยู่บ้านญาติ
ก่อนหน้านี้ทีมข่าวก็ตระเวนสำรวจผลกระทบในตำบลรอบนอกด้วยครับก็ได้แก่ตำบลสุขเกษมและตำบลตูมซึ่งชาวบ้านยังเดือดร้อนอย่างหนักครับกระแสน้ำยังไหลเชี่ยวแต่ระดับน้ำเริ่มทรงตัวแล้วครับ เจ้าหน้าที่หน่วยงานต่างๆก็ได้จัดเรือรับชาวบ้านที่จะไปทำงานหรือทำธุระนอกพื้นที่ครับ ครับตัวตลาดปักธงชัยตอนนี้ก็มีน้ำท่วมแล้วราว 30% ครับแต่ด้วยภาพรวมน้ำเหนือที่มีมากกว่าปี 53 หลายคนก็กังวลว่า อาจจะท่วม 100% เหมือนปี 53 ส่วน ระดับน้ำจะสูงขนาดไหนก็ขึ้นอยู่กับการบริหารจัดการด้วยครับคุณณัฐอภาคุณธีรวัฒน์ครับ
ขอบคุณคุณธินกรค่ะ